สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายครับวันนี้ว่าไอ้ผู้ศิลป์ครับไอ้ผู้ศิลป์ ไอ้ผู้ศิลป์มาหาปลาครับวันที่
ดำอีกแล้ว
17 พฤศจิกายน 2563 ครับ อ้าวชมบรรยากาศครับ
ตอนนี้เบนกำลังออกแล้ว <laughs> ออกตัวแล้วบาดนี้
เอาไปพูดจะไปตลกหลาย
มาเดินทางเดินทาง
ต้องมัว
โอ้จุดหมายเอาอยู่ใส่เนาะในซอนสิน โอ้ธรรมศาสตร์คัก
น้ำข้างแงเนี่ย
คัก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  ตอนนี้ฮอนท่าบ้านอยู่เตยแล้ว
ครับดีๆนะพี่ นิ้วชี้แง่ไปนี่มือซ้ายมือซ้ายนิ้วชี้แง่ไป ข้างหลัง นิ้วสีบุเจ้าบนนิ้วสี กำโทรศัพท์มาดิ
มันจ่อง
กำโทรศัพท์
จับสองมือเอา มาเดินทางไปเรื่อยๆ
ไหลไปบ้านนี่
ตัวธรรมศาสตร์มาคักนะ เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาเนาะเส้นทางก็อ้อม ชลประทาน คักเนาะ ตัวคักนะพี่น้อง งัวควายกับโอ้ยตัวนะ
น้ำคนนี้คน
โอ้ยสมคักแน่นอนธรรมศาสตร์ คัก โอ้ รถใหม่เราเป็นตะไปลากเลยวะ ตอนนี้เพิ่นจะพาไป เซียนใหญ่เพิ่น
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยรูปรอเดี๋ยวมาเนี่ยตอนนี้ครับเป็นอยู่ได้เลย ธรรมศาสตร์ การเดินทางอ้อมแล้วสะดวกสบาย ขอได้จับไปถึงความเด้อพี่น้อง สิ่งที่เพิ่นทำ เป็นแนวนี้ จับไปถึงต้อง บรรยากาศก็ยัง กำลังเริ่มต้นนะ ก็ยังเย็น สายมาเนี่ย พระอาทิตย์ส่อง แสงสว่างเจิดจ้า
นี่คือของล็อกครับ พี่ผู้สิน
บ่าวสอนศิลป์ว่าสองล็อกมันมามื้อนี้
ล็อกหนึ่งก็ว่าล็อกหนึ่ง หลายล็อกหลาย ล็อก
มาเบิ่งแล้ว
อากาศยอด
มาหาจับปลาบ่ได้กินได้อยาก นี่ก็ซื้อเพิ่น
ไปนอนเว้นอยู่
นี่ก็นอนเว้นอยู่ เดี๋ยวสิเป็นหน่อย แหน่นี่ตอนนั้นคอย มันสิลงก็ได้
มานี่ก็ถึงพอหลายใหญ่ทาง
เออ ค่อยๆ เด้อ รถผมมีเบรกบ่น่า ค่อยเด้อ โอ้ ตายทั้งหมดละ
ครับ ฮอดแล้วครับ
ตอนนี้ โอ้ พะวอละเอว
มาเนี่ยขี่รถมา
ธรรมชาติเถียงนาน้อย ห้วยนาง มาคักแท้นี่ โอ้ ตายค่อยๆ เด้อ สอนศิลป์
มาเบิ่งแล้ว
โอ้ย บ่าวผู้ศิลป์ก็เฒ่ามา ยังสิเฒ่าตื่ม
ครับ บรรยากาศครับ
ค่อยๆ แน่ ครับ ครับ เถียงนาน้อย เถียงนาน้อย
แต่เก่า
เออ ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ หัวหน้า
มันบอด
โอ้ เบรกนะ โอ้ย ตายบ่นี่ โอ้ มาถืกหม่องยืนเบิ่ง โอ้ คักแท้นี่ ฮะ น้องสอนศิลป์ตอนนี้เพิ่นกำลังพิจารณา
ลงทีหลัง ครับ มาเบิ่ง
เซียนเพิ่น โอ้ คักครับวะ
มันอีหญ้าหลายครับนี่
โอ้ ปกเลยหญ้าหลายกันเลย คัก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  เกี่ยวข้าวบ่ทางนั้นเนาะพี่น้องนั่นน่ะ โอ้ย ธรรมชาติคักแท้ๆ กำลังตามไปอยู่ โอ้ เพิ่นย่างไปทางนั้นล่ะ เพิ่นเป็นวัยรุ่น เพิ่นย่างไว ผู้ศิลป์เฒ่าแล้วย่างช้าๆ <laughs> เออ ก็มาแล้วเนาะ มัน โอ้ มันย้อนได้ อย่าไล่ได้ แม่นบ่ ไหลก็ไหล น้ำเลิกก็แล้วนี่ ท่วมหัวบ่ ว้าย <laughs> พอผมฟูไคอยู่ คัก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  ตามเพิ่นไปอีกก่อน พุ้นเพิ่นย่างก่อนล่ะ บ่าวสอนศิลป์สลักชัย นักร้อง ช่วงนี้พักงานอยู่ ยามออกงานเพิ่นก็ไปร้องเพลง ยามเวลาว่างเพิ่นก็จับปูจับปลา เปลี่ยนเบิด หาบ่อนแล้วฮะ ตอม
บ่อนไหน แสดงว่ามีปลาอยู่ เอาแต่ตัวไป
หญ้าเป็นตะหกอะ
หกกะยามมัน หดเอา
มันก็อยู่นำหญ้าแหละเนาะปลา
นะครับ บรรยากาศ เอา เตรียมตัวก่อนครับ ยังบ่ได้กินข้าวเช้าครับพี่น้อง ครับ เตรียมตัวจักหน่อยก่อนครับ ช่วงนี้